บ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ พื้นที่เยอะ จอดรถได้หลายคัน สำหรับครอบครัวใหญ่ทางนี้เลยค่ะ วันนี้เราพามาชมบ้าน renovate ของเรากันค่ะ หลังนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านปรีชา สุวินทวงศ์ สามสิบสี่ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ขนาดพื้นที่ เจ็ดสิบสาม ตารางวา สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เราต่อเติมโรงจอดรถให้ค่ะ หน้ากว้าง หก เมตร ไม่มีเสากลาง สามารถจอดรถในร่มได้ สอง คันสบายๆเลย ประตูรั้วทางเข้าเราก็ทำให้ใหม่ค่ะ เป็นบานเฟี้ยมหกพับ และยังปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่อีกด้วย แต่ในส่วนของข้างบ้านนะคะ เราก็เว้นพื้นที่ให้สำหรับใครที่เป็นสายการ์เด้น หรือต้องการจัดสวนปลูกต้นไม้ปลูกผัก ก็สามารถทำได้ตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็พาเดินชมรอบตัวบ้านกันนะคะ มาในส่วนของหลังบ้านค่ะ เราก็แถมถังเก็บน้ำและปั๊มน้ำให้พร้อมเลย รับรองค่ะ น้ำไหลแรงทุกห้องแน่นอน ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะคะ เราก็ปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดินออกไปยังโซนหน้าบ้าน เป็นพื้นที่ลานจอดรถของเรานั่นเองค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านกันค่ะ ห้องโถง ฝ้าเราทำเป็นฝ้าหลุมฉาบเรียบซ่อนไฟ บ้านหลังนี้นะคะ พิเศษตรงที่มีห้องนอนชั้นล่างที่เราทำเพิ่มขึ้นมาให้ค่ะ เพื่อรองรับสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ หรือจะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่นก็ได้ค่ะ และห้องถัดมานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ เราปูกระเบื้องให้ใหม่ติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ใหม่ครบเซต และยังมีฝักบัวค่ะ สามารถอาบน้ำห้องน้ำชั้นนี้ได้เลย และห้องถัดมาค่ะ สำหรับใครที่ชอบทำอาหาร เราทำเคาน์เตอร์ครัว ติดตั้งซิงค์ล้างจาน แถมชุดเครื่องดูดควัน และเตาแก๊สให้พร้อมทำอาหารเลย และยังมีประตูค่ะ สามารถออกไปข้างบ้านได้ด้วย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังแถมชุดโต๊ะอาหารสี่ที่นั่งให้สำหรับลูกค้าไว้หนึ่งชุดค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมชั้นสองกันต่อดีกว่า ว่าจะมีห้องอะไรบ้าง ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็จะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำ มาเริ่มที่ห้องน้ำกันก่อนค่ะ จะอยู่ตรงโถงบันได เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ปูกระเบื้องให้ใหม่หมด ติดตั้ง rain shower แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ หนึ่งเครื่อง ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะมีประตูสองฝั่ง เข้าได้ทั้งโถงบันไดและห้องนอนขนาดเล็กค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะ ขนาดกระทัดรัดค่ะ ส่วนห้องตรงข้ามนะคะ ก็จะมีห้องนอนสองห้องค่ะ อีกห้องนึงเป็นห้องนอนขนาดเล็ก หน้าต่างเรามีเหล็กดัดมุ้งลวดให้ ส่วนห้องถัดมาเป็นห้อง master bedroom เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ มีห้องน้ำภายในตัว มีสุขภัณฑ์ให้ครบเซต แล้วเราก็ยังแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกหนึ่งเครื่องค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตัวบ้านหันหน้าทางทิศตะวันออกค่ะ หน้าโครงการมีเซเว่นอีเลฟเว่น ภายในโครงการค่อนข้างเงียบสงบ มีระบบรักษาความปลอดภัย มีรปภ.ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ท่านใดสนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้ สามารถติดต่อมาได้ตาม contact นี้เลยนะคะ